เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนเขาบอกว่าก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าตอนนี้ เราเปลี่ยนเวลานะคะ เพราะว่าเราเรียกว่า different time zone นะคะ จากประเทศไทยตอนนี้เรามาอยู่ที่ออสเตรเลียซิดนีย์นะคะ แล้วก็เราก็ได้มาทานอาหารที่ร้าน GR 8 ร้านเกรดนะคะ ซึ่งเป็นร้านของคนไทยนะคะ ห่างจากซิดนีย์ประมาณสัก1ชั่วโมงอยู่สถานี revesby นะคะ ที่นี่ อาหารก็อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ก็เป็นอาหารไทยที่แบบว่าเขาก็เหมือนกับทำให้ฝรั่งได้รับประทานกันด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะคะว่าเขามาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังแล้วตอนแรกๆเขาทำยังไงค่ะ นี่กุ้งโอ้ใหญ่ๆเลย นี่นะคะ ต้มยำกุ้งแล้วก็เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่าอะไรพี่เจ หืม กุ้งห่มผ้า ไม่ใช่ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวนะมันก็เป็นน่าจะเป็นแผ่นเกี๊ยวนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยไม่เหลือร่องรอยแล้วค่ะเพราะว่าหิวมาก ก็ไม่ทันเลยค่ะ อันนี้ก็ อร่อยเลิศนะคะ เดี๋ยวตามต่อไปนะคะว่าเราก็จะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะคะ